เห็นโทษของสังขารร่างกายเบื่อหน่ายหลังของโลก จึงตัดสินใจเชือดข้อมือตัวเองก็คือเพื่อให้ตายนั่นเอง ขณะนั้นพระพุทธองค์ก็รู้ในญาณแล้วว่าภิกษุรูปนี้จะต้องมรณภาพด้วยการฆ่าตัวตาย และพระองค์ก็ทรงตรวจดู คือจะไปช่วยดีไหม พระองค์ก็นั่งตรวจดูในพยานของอดีตกรรม ก็รู้ว่าไม่เป็นผล เพราะเหตุแห่งว่าภิกษุรูปนี้เคยฆ่าตัวตายมา300กว่าชาติแล้ว และชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เนื่องจากว่าจิตนั้นได้เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่กรรม แม้จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม แต่กรรมตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ กรรมน้อยใหญ่ที่พอส่งผลได้ เขาก็จะยังส่งผลได้อยู่ เช่นเดียวกับคดีที่ฆ่าตัวตายนี้ยังส่งผลได้อยู่ จึงเข้าแทรกขณะจิตดวงสุดท้ายที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์พอดี ก็เลยดับขันธ์ปรินิพพาน ก็เป็นที่ข่าวรู้ข่าวแทรกซ้อน ต่างก็ตำหนิติฉินนินทา ว่าภิกษุรูปนี้บวชมาก็นานโข เหตุไฉนใหญ่จึงเบาปัญญา ฆ่าตัวเองตายเสียได้หนา พระพุทธองค์ก็เลยประชุมและกล่าว เตือนว่าดูก่อนเธอทั้งหลาย กรรมบางชนิดแม้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังตามส่งผลได้อยู่ ถ้ายังมีขันธ์ห้า ฉันใด ภิกษุผู้อาพาธมรณภาพด้วยการฆ่าตัวตายนั้น ก่อนที่ท่านเนี่ยจะตายเนี่ย จิตดวงสุดท้ายของท่านน่ะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว เพราะฉะนั้นชาตินี้จึงเป็นชาติสุดท้ายของท่าน คือถ้าท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย แล้วถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องฆ่าตัวตายอีก100กว่าชาตินะลูก เพราะเพิ่งฆ่าตัวตายไปได้300กว่าชาติไง เพราะฉะนั้นมันมีอะไรมากมายเหลือเกินที่เราไม่สามารถระลึก ได้ว่าเขาก็ดีเราก็ดี ใครจะไปก่อนใคร และไปแบบไหน เนื่องจากจิตดวงสุดท้ายมันเป็นปัจจตัง